คุณนิกมาเช้าวันนี้เดิมทิปตอนช่วง estimate หรือว่าเปิดตลาดมาดูดีดูดี
ครับ
แล้วก็ย่อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จริงๆอ่ะยังไม่ได้เห็นข่าวดีอะไรชัดเจนนะ แต่ก็อยากลุ้นให้หุ้นไปต่อ แต่ว่าพอมันย่อลงมาแบบนี้แล้ว เช้าวันนี้ลุ้นยังไงต่อดีคะ
ก็ตอนแรกอาจจะดีใจเกี่ยวกับเรื่องอ่า ยู เอส กับ ยู เค เนาะที่เขาได้เอ่อ trade deal กันไปแต่ว่าก็ ผมว่ามันก็ดูไม่ได้แบบมี มีแบบ อะไรที่มันเป็นบวกมากขนาดนั้นนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยอังกฤษเขาโดนภาษีอยู่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็ดีลล่าสุดอันเนี้ยอังกฤษก็ยังโดนสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะไปเอ่อยกเว้นในส่วนของเป็นรายสินค้าเช่นเอ่อรถยนต์แสนคันแรกหรือว่าเหล็กอลูมิเนียมหรือว่าชิ้นส่วนเรื่องของตัว อ่าอากาศยานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมมันก็เลยดูยังไม่ได้บวกมากแต่สิ่งที่จะทำให้บวกได้จริงๆเนี่ยผมว่าคงจะต้อง จับตาเรื่องของการเจรจากับจีนในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับว่ามันจะ <laughs> มันจะมีพัฒนาการเชิงบวกมากน้อยขนาดไหนนะครับบวกกับตัวดัชนีหุ้นไทยเองเนี่ยที่เรียกว่ากลับมาทะลุพันสองเนี่ยเรียกว่ากลับมาเหนือระดับ
อืม อืม
ก่อนที่จะมีเรื่องของตัว tariff ที่จะประกาศออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับมาที่เดิมหรือจริงๆแอบสูงกว่านิดนึงเนี่ย
ค่ะ
upside ถัดจากเนี่ยฮะเหนือจากพันสองไปเนี่ยผมว่ามันจะมันมันจะไม่ง่ายแล้วนะมันต้องมี catalyst ที่จะมาหนุนมากกว่านี้นะครับเช่น การเจรจาการค้าต้องเป็นบวกมากนะครับต้องเห็นโอกาสที่จะลดอัตราภาษีลงมานะครับ จากเดิมเนี่ยอย่างของจีนจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยก็ต้องดูว่าจะลงมาได้ขนาดไหนนะครับของไทยเองเนี่ยถ้าจากสามสิบหกถ้าไม่ลงไปใกล้สิบนะอันเนี้ยก็อาจจะ
อืม
เรียกว่า upside ข้างบนเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ นะครับแล้วก็ผมว่าอีกอันนึงที่เป็น indicator นะครับก็คือขนาดอังกฤษเนี่ยที่โดน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว สุดท้ายก็ยังโดน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับในแง่ของภาพใหญ่เนี่ยอันนี้อาจจะเป็น minimum ละนะครับในแง่ของตัว
อืม
tariff คือคงไม่มีประเทศไหนได้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับแล้วก็ ของเราเนี่ยด้วยความที่เกินดุลเขาเยอะนะครับแล้วทรัมป์เมื่อวานนี้ก็พูดชัดเลยว่าประเทศอื่นๆที่อาจจะเกินดุลเยอะเนี่ยจะโดนภาษีที่มากกว่าระดับเนี้ย พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยังเป็นความเสี่ยงนะครับดังนั้นก็เลยคิดว่า ตลาดคงจะเป็นลักษณะ sideway ถึง sideway up ครับคิดว่าอาจจะสร้างฐานก่อนนะบริเวณแถวพันสองบวกลบเนี่ยสะสมกำลังเพราะว่าขึ้นมาร่วมๆร้อยกว่าจุดแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยค่อยทยอยฟื้นตัวต่อซึ่ง
ค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยซึ่งจะเป็นปัจจัยภายในและที่ถ้าเกิดว่าจะหนุนได้เนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่จะทยอยประกาศออกมาแล้วก็โค้งสุดท้ายก็คือสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่าออกมาแล้วมันไม่ได้แย่กว่าคาดมากเนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะผ่อนคลายความกังวลได้เพราะว่าที่คาดการณ์เนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็
อืม
อี พี เอส ของไทยเนี่ยก็ทยอยถูกปรับลงมาต่อเนื่องนะช่วงเดือนที่แล้วยังอยู่ประมาณสักเก้าสิบสามนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับเก้าสิบแล้วแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าหลังจากประกาศงบเสร็จเนี่ยจะลงต่ำกว่าเก้าสิบไปหรือเปล่านะครับ
อือหือ
โอ้เพราะตอนนี้พอประกาศงบออกมาเสร็จแล้วเริ่มเห็นการปรับลดราคาเป้าหมายลงหลายตัวเหมือนกันหลายโบรกด้วย
ใช่ครับก็เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นประมาณการลงนะเราไม่เห็นมี
อืม
อืม
ตัวไหนที่ถูกปรับขึ้นเลยนะมีแค่ sector เดียวที่ถูกปรับขึ้นคือเนื้อสัตว์นะครับอาหารเนี่ยเบทาโกร
ค่ะ
ซี พี เอฟ ที เอฟ จี พวกเนี้ยมี sector เดียวเลยที่เหลือเนี่ยแทบไม่ค่อยเห็นปรับขึ้นเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่ากำไรบางตัวจะออกมาดีกว่าคาดนะแต่ก็ยังไม่เห็นการขยับขึ้นชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นแบบเป็นรายตัวจริงๆอะที่แบบอ่ะอย่าง Advance อย่างเงี้ยอ่ะงบดีปรับขึ้น
อืม
นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยยังไม่เห็นเลยอะ
อืม
แต่เอาจริงก็จะให้ลุ้นข่าวบวกแบบบวกจ๋าๆจริงๆ ก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกันนะคะคุณนิก ถ้างั้นแถวๆเนี้ยพันสอง
ใช่
พันสองต้นๆ ทำไงดีคะ
ผมว่าต้องต้องเลือกฮะต้อง selective เลยเพราะว่าเอาจริงๆ SET target ปีเนี้ยเราให้ไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเราให้ assumption ที่แบบ conservative มากอะคือเราใช้ อี พีเอส
อืม
แปดสิบสี่ ก็คือต่ำกว่าตัวเลขปัจจุบันเนี่ยไป
คือรถ
หกเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เผื่อไปเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอิงอ้างอิงตัวเลขปัจจุบันที่ประมาณสัก เก้าสิบ หรือ แปดสิบแปด เนี่ยจริงๆ index target เราน่าจะอยู่ประมาณสักแถว หนึ่งพันสองร้อย กลางๆนะครับอ่าก็จากตรงนี้ไปก็เหลือไม่เยอะก็สักประมาณ
อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยคงจะต้องเน้น selective เลือกตัวที่เอ่อแนวโน้มกำไรมันยังดูแบบไว้ใจได้นะท่ามกลางความไม่แน่นอนนะคือตอนเนี้ยมองภาพครึ่งหลังเนี่ยเรียกว่ายังอาจจะประเมินยากเลยด้วยซ้ำว่าไอ้ภาพหน้าตาของกำไรจะเป็นยังไงโดยเฉพาะกลุ่มที่แบบมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของ tariff ก็คือพวกภาคส่งออกแต่ว่ากลุ่มที่เป็น
อืม
domestic ที่เป็นสินค้าของกินของใช้จำเป็นเนี่ยพวกนี้ผมยังว่าโอเคนะครับค้าปลีกโรงพยาบาลนะครับอาหารลักษณะพวกนี้ผมว่ายังพอไปได้ก็จะต้อง selective เน้นเอ่อเป็นลักษณะรายตัวในในในแต่ละ sector นะครับ
ค่ะขอถาม sector นึงได้ไหมคะพอดีตามเรื่องนี้อยู่เรื่องท่องเที่ยวอะค่ะมองไงบ้างคะนักท่องเที่ยวหายไปขนาดนี้
ใช่ก็ต้องบอกว่าเอ่อเริ่มมีสัญญาณไม่ดีมาสักประมาณตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อณปัจจุบันนะถ้าเอาตัวเลขเป็นราย week เนี่ยก็ต้องบอกว่า week ล่าสุดเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจะติดลบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนนะในในสัปดาห์เดียวกันเนี่ยจะติดลบประมาณสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยเหลือติดลบสี่นะครับแต่ว่ามันก็คือพอเป็นราย
อืม
week เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการ prove นิดหนึ่งนะสัปดาห์เดียวคงยังบอกไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปสักเนี่ย สองสาม สัปดาห์แล้วตัวเลขมันยังติดลบน้อยลงแบบเนี้ยอันเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นสายที่ดีขึ้นแต่ว่า
อืม
มันก็ดันพอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะคาดหวังให้กลับมาแบบเต็มที่อีกทีเนี่ยคงต้องเป็นช่วงประมาณสักปลาย คิว สาม ไปแล้วอะครับช่วงกลางถึงปลาย
อืม
คิว สาม เป็นต้นไปก็อาจจะพอลุ้นคาดหวังตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย timing สำหรับกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยผมก็มองว่าโอเคช่วงนี้เป็นช่วงที่แย่นะแต่ว่าถ้าสุดท้ายถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมันเริ่มทยอยกลับมาได้ในช่วงปลายไตรมาสสามเข้าไตรมาสสี่ซึ่งเป็น high season เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็น timing ที่เรียกว่าอาจจะทยอยสะสมช่วงนี้แต่ว่าอาจจะต้องถือเอ่อรอระยะเวลาสักนิดหนึ่งสำหรับกลุ่มนี้นะครับคือระยะยาวผมยังมองบวกเพราะว่า
ยาวหน่อย อืม
ไม่มีทางที่เมืองไทยจะขาด sector ท่องเที่ยวไปได้อะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เอ่อยังไงก็ตามภาครัฐจะต้องกระตุ้นเอ่อสนับสนุนหรือว่าไปดึงตลาดอื่นถ้าจีนไม่กลับมาก็ต้องไปหาตลาดอื่นที่จะมา fill แทนนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นงานที่ภาครัฐจะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
โอ้แต่ดู
ผมยังมองระยะยาวเป็นบวกนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะเนี้ยลงลึกๆลงแรงๆราคาแบบ
อืม
new low เลยเนี่ยนะครับมี
ใช่ค่ะ
low ใหม่เลยเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมแล้วก็ถือสักประมาณ
อืม
สามถึงหก
อืม
เดือนเนี่ยผมว่าลุ้นได้นะครับ
เนี่ยดูละนี่คือเมื่อกี้ดู sector นะ นี่ดูรายหุ้นยิ่งไปกันใหญ่เลย ดูเหนื่อยมากเลยอะ
อืม
ใช่นะ
เนาะ
อืม
อันนี้เป็นหนึ่ง sector ละกันที่ตามกัน แต่ว่าอะถ้ากลับมาพูดถึงเรื่องของงบดี มันก็ยังพอมีให้เห็นไม่ว่าจะเป็นอย่าง Advance หรือแม้กระทั่ง จี พี เอส ซี ออกมาเมื่อวานนี้ งบดีแต่ว่าเราจะตัดประเด็นเรื่องของ
ครับผม
นโยบายการกำกับดูแลนโยบายการลดค่าไฟอะไรเงี้ยทิ้งไปได้ไหม ที่เราจะมองเห็นกลับมาที่ตัว Fundamental เขาแล้วเห็นโอกาสในการเติบโต
คือผมว่าเรื่องของกำกับดูแลค่าไฟเนี่ยมันก็ต้องนับว่าเป็น fundamental เลยอะเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงของธุรกิจอยู่แล้วในแง่ของการเข้ามาแทรกแซงตัวค่าไฟนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ราคาหุ้นโรงไฟฟ้าฟื้นได้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนอกเหนือจากดอกเบี้ยลงยิวลงแล้วนะฮะก็คือเรื่องของค่าไฟที่ล่าสุดเนี่ย มีการเคาะออกมาในช่วงงวดงวดที่สามหรือว่าช่วงช่วงเดือนกันยาถึงธันวาเนี่ยคือพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยเราเราแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่ามันเคาะไปแล้วแต่ว่าการประชุมล่าสุดเนี่ยบอกว่าค่าไฟทั้งปีจะตึงนะครับอยู่ที่ประมาณ
สามเก้าเก้า
สามจุดเก้าเก้า
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามัน มันดีกว่าที่เราเคยประเมินไว้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นตัวเลขว่าแบบ สามจุดเจ็ดห้า สามจุดเจ็ด
อืม
อย่างเงี้ยนะตัวเลขที่มีการพูดกันในช่วงต้นปีว่าค่าไฟจะต้องกดลงมาให้ได้ สามจุดเจ็ด แต่พอว่าล่าสุดมันกลายเป็น สามจุดเก้าเก้า เนี่ยมันกลายเป็นว่าสูงกว่าที่คิดนิดนึงนะเพราะฉะนั้นอันนี้ทำให้ตลาดเนี่ยผ่อนคลาย
อืม
มากขึ้นมาหน่อยนะบวกกับต้นทุนค่าแก๊สมันน่าจะลงได้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้โรงไฟฟ้าช่วงนี้ทยอยฟื้นขึ้นมานะครับทีนี้ก็ต้องไปดูแล้วว่า
อืม
ถ้าค่าไฟ สามจุดเก้าเก้า เนี่ยค่าแก๊สลงได้ขนาดไหนถ้าแก๊สลงได้เยอะกว่าที่คิดเนี่ยอันนี้จะเป็นบวก นะครับส่วนปีหน้าค่อยมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าค่าไฟมันจะต่ำกว่า สามจุดเก้าเก้า ไหมเพราะว่าถ้าเอานโยบายจริงๆเนี่ยคง คงอยากจะกดให้มันต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่าเพื่อที่จะดึงดูดเรื่องของการการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มของพวก Data Center อะไรพวกนี้นะครับ
อืม